กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะมารีวิวปืนอีกแล้วนะครับ และปืนที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็เป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็น ดับเบิลยู อี นะฮะ ตัวนี้เป็นแบบ รุ่นล่าสุดนะครับ ก็มีการอัปเดตอะไรมาบางอย่างนะครับ เพราะว่ารุ่นล่าสุดเนี่ยมันจะทำเป็นเข็มแทงชนวนแบบนี้ละนะ เห็นไหมมันเป็นเข็มแทงชนวนหลอกนะครับ แต่ว่า มันก็สวยและสมจริงดีนะครับ ปืนแกะกล่องนะครับมารีวิวเลยนะฮะ ก็โลโก้ยังอยู่เลยนะครับ สภาพสวยงามกริบกริบนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับผม สีดำแบบดำด้านๆเลย ก็ทั้งกระบอกก็เป็นเหล็กนะครับผม หนักประมาณโลนะฮะ เป็นการสกรีน ไม่ใช่ร่องลึกนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดเอาทำสีอ่ะมันก็จะขูดออกไปหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นร่องลึกมันก็ยังจะอยู่ นะเป็นลายโค้งนะครับ ยังสวยเลยครับ สีดำด้านนะครับ สีมันจะแบบ สักๆมือนิดๆอ่ะ มันไม่ได้แบบลื่นนะครับ มันจะฝืดๆดูดๆนิดๆดูดๆมือนิดๆนะครับ ประกับเป็นประกับ เอ บี เอส นะครับ เปลี่ยนเป็นประกับไม้ก็หล่อแล้วนะครับ มีตัวหนึ่งเป็นประกับไม้จะเป็นของจีนนะครับ เดี๋ยวมาโชว์ดีกว่าว่าเปลี่ยนประกับเราจะสวยไหม นี่ เป็นไง ถ้าเกิดเปลี่ยนประกับเป็นประกับไม้อะ มันก็จะสวยแบบนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีโลโก้โค้ด้วยนะครับ แต่อันนี้คือยังเป็นประกับสีน้ำตาลอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ไม้แท้นะฮะ ลองดูดิ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก็สวยแล้วเห็นไหม โอ้โห โอเค อันนี้ก็รีวิวละ ไปติดตามดูตัวนี้ได้เลยนะครับ เรามาต่อด้วยตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ส่วนหน้าส่วนหลังยังคงคลาสสิกนะครับ แล้วก็จะมี โลโก้ Made in ไต้หวัน ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้สามารถดึงออกได้นะครับ ซึ่งก็ ลองดูไต้หวันตัวเก่าๆนะ พวก ตัวยึด พวกตัว กลไกระบบข้างในเนี่ย ไอ้ตรงนี้ยังเป็นตัวหลอกนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะสามารถใช้งานได้จริงละ ไม่ใช่ตัวหลอกละนะครับ ก็เหมือนของจริงมากขึ้นนะครับ ดูลำกล้องนะ ลำกล้องทองเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีเกลียวนะครับสำหรับเอาไว้ใส่ ที่เก็บเสียงนะ ระบบนะครับก็เหมือนเดิมเลย ตัวนี้ถ้าสมมุติเรามือเผลอไปกดไกปืนจะไม่ลั่นนะครับ เพราะว่ามีระบบหลังอ่อนอยู่ ถ้าเราไม่แบบ จับจริงๆจังๆเนี่ย มันจะไม่สามารถลั่นได้นะครับ เราต้องกำหลังอ่อนก่อน ปุ๊บ แล้วก็กด นี่นะครับ แบบนี้ แล้วก็มีนกสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมี safe ของเขาเลยเนี่ยนะครับ สมมติขึ้นลำแล้วเนี่ย ขึ้น safe มันก็จะตัดระบบหลังอ่อนนะครับ คือเรากำก็ไม่สามารถยิงได้นะครับ พับลงแล้วก็ยิง นี่ถึงจะยิงได้ นกสองชั้นนะครับ ช่วยทำให้ปืนไม่ลั่นนะครับผม มาดูเข็มแทงชนวนหลอกกันดีกว่า นี่ครับ เป็นเข็มยื่นออกมานะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้มันโคตรสวยอะนะครับ ผมลองไปทดสอบแล้วด้วย แล้วก็โคตรแม่นเลย เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ แมกกาซีนนะครับ บรรจุ สิบห้า นัดนะครับผม ตามสไตล์ไต้หวันนะครับผม แมกกาซีน ตัวดันลูกเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะอยู่ทางด้านข้างนะครับ ถ้าจีนเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็แล้วแต่เขาจะดีไซน์ครับ แต่อันนี้ผมก็อัดแก๊สไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองยิงกันเลยนะครับ ว่ามันจะแม่นหรือเปล่านะครับ กับเจ้าตัวนี้ ดำดุนะครับ ดำดุ เจ้า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู อี นะครับ กับลูก ศูนย์จุดสองห้า กรัมนะครับ อันนี้จะเป็นลูกที่หนักนะครับ หนักกว่าเดิมนิดนึง มันจะทำให้แบบว่าเสถียรอะไม่รู้ดิ จริงๆปืนความแรง สามร้อย กว่าฟุตเนี่ย มันก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมก็พอละ แต่ผมเอาลูกแบบหนักๆนิดนึงอะมาใส่ลองดูนะครับ ผมว่ามันยิงเสถียรกว่ากันเยอะเลย ลองดูดิ ลองดูนะครับ อันนี้ สิบห้า นัดนะครับ เต็มแม็กเลย ยิงผ่านกล้องนะครับ ดูนะอ่า โดนนะครับ ถ้าโดนมันจะดังป้องแป้งแบบนี้นี่แหละนะครับผมได้โปรดโฟกัสปืนเถอะ โอเค ผมมองผ่านกล้องนะครับ โอ้โห โดนทุกนัดครับ ผมว่าระยะนี้ สิบกว่าเมตรเนี่ย มันกระจอกไปละ เราลองขยับไปอีกสัก ยี่สิบ เมตรเลยแล้วกัน ถอยออกมาโอเค เป็นไง ไกลขึ้นเลยนะ โอ้ย ลุ้นเลยเขาเนี่ย ยิงผ่านกล้องด้วย แปลกละ <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไม่มองผ่านกล้องนะ เพราะระยะมันไกลแล้วมันแบบมองยากนะครับ โดนไปแล้วครับ โดนแล้วครับสอง โดนแล้วครับสาม แม่นเอาเรื่อง พระเจ้าอะไรวะเนี่ย ไม่อยากจะอวยตัวเองเลยนะว่า แม่นชิป โอเคครับตัวนี้ เซฟนะครับเรียบร้อย อย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีอะไรมารีวิวนะครับ โอ้ยแต่แม่งแม่นจริงว่ะ ใช้ได้เลย แจ๋วเลย โอเคครับผม ชวบชวบชวบ โอเคละ โอเคครับ ไปละ